ไปเบิ่งด้วย ข่อยก็เปลี่ยนช่าง อยู่ดีก็ถิ่มไป บัดนี้ผลสุดท้ายผัวข่อยได้เป็นช่างเอง เห็นเป็นจังได๋ เลิศบ่ ป๊าด จ้างเบิดตั้งเคิ่งแสนแล้ว เฮือนข่อยบ่แล้ว บัดสิถิ่มทีมงานไปอาดลาด สุดท้ายผัวข่อยได้มาเฮ็ดเองเบิดกับอ้าย อ้ายมาพอดี เพราะว่าสองคนนี้เขาเป็นนายช่างอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็บ่ธรรมดาเด้ เป็นช่าง เขาเอิ้นอีหยังก็เฮ็ดถนน เป็นอีหยังก็เฮ็ดถนนหนทางกันไปสู่
โยธา
โยธาพุ้นเด้ อ้ายข่อยเป็นนายช่างโยธาพุ้นเด้ บัดนี้มาเบิ่งน้องเฮ็ด บัดนี้เฮ็ดนำกันซะตั๊ว พุ้นน่ะ เบิ่งชุดเฮ็ดงานเนี่ยเป็นหยัง เบิ่งชุดอ้ายข่อย <laughs> พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แนะนำกันบอกน้องว่าต้องใส่จังซั่นจังซี่เด้อ ว่าซั่นว่าเฮ็ดเอาเอง วันเดียวเสร็จเลยค่ะ ค่าจ้างเขา 3 วันไม่เสร็จค่ะ วันเดียว finish แม่นบ่ป้าป้า one day finish เลยวะ วู้ย พุ้นน่ะ พวน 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 ผสมพุ้นน่ะ ว้าย ปอไปเบิ่ง พวน ไปเร็วๆ ไปแล้ว อ้ายข่อยผสมฮอดปูนเอาเอง เจ้าเบิ่งชุดเฮ็ดงานดีกว่าดิ เป็นได เป็นได พุ้นน่ะ ป๊าด เป็นจังได นายช่างข่อยเดินทางมาจากสวิตเซอร์แลนด์ พี่น้องคะ มาเที่ยวก็บ่ได้ไปเที่ยว มาเฮ็ดเฮือนจ้า มาเฮ็ดเฮือนซอยน้อง เป็นจังไดจ้า บ่ธรรมดาเด้ บอกมันสม
ยายคำป้อยก็ว่าสิพาไปเลาะนั่นไปเลาะนี่ สุดท้าย
ไปเฮ็ดแล้วแล้วค่อยสิไป มันบ่แล้วนี่แล้ว
จนพ่อใหญ่สิกลับแล้ว
พู้นน่ะ เพิ่นบ่เฮ็ดคือเฮาเด้ เราคู่กันมื้อนี้ซิดใส่น่ะ อันนี้คือมาตรฐานเนี่ย เป็นช่างจากเมืองนอก เพราะเขาเจ้าเฮ็ดงานบ่คือเฮาเด้ ละเอียดยิบเลย เจ้าเบิ่งแต่ผัวเขาเฮ็ดเนี่ยเป็นหยัง ไม่ธรรมดา อื้อ ไม่ธรรมดาพุ้นน่ะ พู้น เห็นบ่ นั่น พู้น เห็นจังไดวะ เป็นจังได เลิศสแลนแปนบ่บาดนี่ เออ นะคะ เป็นนายช่างโยธา แบบนายช่างอีหยังนี่ นายช่างอุ่นตะแนวตัวนี้ เฮ็ดเองหมดเลย อุปกรณ์ก็สะอาดวะ ไม่ธรรมดา ถ้าเขาจ้างเขา 3 มื้อ เขาจะสิคอยตั้งคอยสากขึ้นไปดอก แต่สำหรับผัวข่อยมื้อเดียวแล้วเลย เป็นจังใดล่ะ เขาเจ้าเฮ็ดงานจังซี่ เห็นบ่ บ่ธรรมดาเด้ บ่ปูอีโอปอก็ได้ พู้นน่ะ เห็นอย่างนี้ก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เลือดแสลนแปนพุ้นน่ะ ตั้งบล็อกใสขึ้นเรียบร้อย แล้วแล้ว เลี้ยวคักๆ เลี้ยวคักๆ Finish เลยใช่ไหมป๊าป๊า one day ป๊าป๊าเฮ็ดเร็วๆ ว่าซั่นว่า เออ พู้น บ่ธรรมดาเด้อนะคะ เอาเบิ่ง คอยเบิ่งตอนต่อไปค่ะ เบิ่งบัดแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ป๊าป๊าบอกว่าจะทำเองให้ทุกอย่าง
จะทำเอง บัดนี้ เพิ่นสิเฮ็ดเอง เพิ่นว่าเฮ็ดแล้วก็ความหวัง เออ ถิ่มไว้เป็นเดือนก็บ่แล้ว สุดท้ายได้มาลงมือเอง เป็นจังได๋ค่อยสิแล้ว เพราะว่า เดือนหน้าผัวข่อยก็สิกลับแล้ว แล้วย่านบ่แล้ว ย่านเฮ็ดให้เมียให้ลูกบ่แล้ว เออ แต่พื้นนี่ก็จักสิแล้วได้ส่ำใด
Da musst du mit dem dort
ปอ โอปอกับป้าว่าพื้นต้องได้แก้ใหม่
ทำไม
แม่ปวดหัวอีกแล้วจ้ะ แม่ปวดหัวอีกแล้ว ก็ว่าพื้นใหม่ เพราะว่าไม่ผ่าน ว่าซั่นว่า เพราะว่าเราสิเหยียบบ่ได้ เราบอกว่าสิเฮ็ดจังได๋ เพราะทอออกเฮ็ดใหม่เบิดว่าซั่น
ว้า
ปวดเป็นอาทิตย์ปวดหัวไปเลยมื้อเช้านี่ เอาแล้วแต่ เพราะว่าเราเป็นช่างให้เราเฮ็ดเอา เราสิเซาจ้างคน เราสิเฮ็ดเอาเองเบิดเลยเฮือนซาน
ป้าแสดงว่ามาห้องน้ำข่อยรอบหน้าพุ้นตั๊วซั่น
สงสัย
เออ โอเค ได้
อดเอาลูก รอบหน้าทันอยู่ดอก ทันอยู่